ครับ สวัสดีครับ อ่า นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมถึงเลือก เอ็ม จี อี พี นะครับ ก็เพราะว่ามันมีความยาวในการวางของที่ผมจะเอาไปใช้งานนะครับ อ่า สามารถวางได้ถึง สาม กล่องเลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือก็สามารถที่จะวางบนกล่องได้นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่ง แล้วก็ในตลาดไม่มีตัวเลือกที่ยาวเท่านี้นะครับ อ่า รถไฟฟ้าที่ทรงยาวแล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่ผมต้องการ ก็คือมีแค่ตัว เอ็ม จี อี พี ตัวเดียวเท่านั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องไปติดตั้งที่ พุทธมณฑลสายสาม เราจะมาดูกันว่า เอ็ม จี อี พี เนี่ยไปได้ถึงไหน แล้วตอนกลับจะต้องชาร์จตรงไหน เหลือกี่กิโลก่อนชาร์จกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันสำหรับการทำงานในวันนี้วันแรกของ เอ็ม จี อี พี ที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ นะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วกำลังเตรียมงานติดตั้งนะครับ ครับ มาด้วยรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม จี อี พี นะครับ อ่า ครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่หมายที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับ จากชลบุรีศรีราชานะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลนะครับ ถามว่ากลับถึงบ้านพอไหม ผมว่าพอนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นควรชาร์จเพิ่มไว้ดีกว่า เผื่อเราจะมีธุระไปไหนต่อไหนต่อนะครับ
กะว่าจะชาร์จสักครึ่งชั่วโมงพอนะครับ ในแอปมันก็จะมีมีแสดงผลอยู่นะครับก็นั่งดูแอปเอา แล้วก็หรือชาร์จเสร็จเราจะเข้าไปนั่งเปิดแอร์คอยในรถก็ได้ หรือจะเข้าไปคอยที่ศูนย์ก็ได้ครับ ตู้ชาร์จตัวนี้จะอยู่ที่หน้าศูนย์บริการ เอ็ม จี ถนนกาญจนานะครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมขับกลับมาถึงบ้านศรีราชาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังขอไม่เข้าบ้านไปธุระก่อนนะครับ ก็แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก แปดสิบห้า ที่จุดชาร์จล่าสุดเมื่อบ่ายนะครับ ก็ขับกลับมาถึงแล้วนะครับ ก็ขากลับมีเหยียบบ้างอะไรบ้าง เพื่อลองดูอัตราเร่งมัน ก็เป็นที่น่าพอใจ เร่งดีขึ้นไวนะครับ ขึ้นไวมากเลยด้วย ขับสนุกด้วยครับ ก็ประหยัดครับ ถ้าคิดง่ายๆจากตอนที่ชาร์จในรอบแรกเนี่ย ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ได้มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนั้นเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จขึ้นมาเป็น แปดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ก็หมดไปไม่ถึง สามร้อย ครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจประหยัดไปได้เยอะเลย จากปกติเนี่ย ถ้าขับรถไปเป็นรถน้ำมันเนี่ย ขับไปก็มีพันนิดๆอ่ะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ